สวัสดีครับ ผมต้อง Smile Kitchen นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับชุดครัวกันน้ำกันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่หมู่บ้าน Villagio รังสิตธัญบุรีคลองสองนะครับผม เดี๋ยวไปชมฟังก์ชันภายในกันนะครับมาชมในส่วนของโครงสร้างตู้ชุดนี้นะครับผมโครงสร้างตู้หลักนะครับผมจะเป็นแผ่นพลาสวูดหนา สิบห้า มิลนะครับผมผิวสีขาวเคลือบแข็งกันรอยนะครับในส่วนหน้าบานนะครับเราจะใช้พลาสวูดหนา สิบแปด มิลพิเศษนะครับผมตัวนี้ภายนอกนะครับผมของหน้าบานจะปิดเป็นลามิเนตตัวนี้เป็นลามิเนตสีเทาออกน้ำตาลนะครับผมผิว high gloss นะครับผมสีของลามิเนตหน้าบานลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับว่าชอบแบบ gloss หรือไม่ gloss หรือเป็นลายไม้ก็ได้นะครับผมในส่วนของภายในหน้าบานเราจะปิดด้วยลามิเนตสีขาวผิวเรียบธรรมดานะครับผมจะเป็นการเสริมความแข็งแรงตัวหน้าบานนะครับมาชมในส่วนของเตาแก๊สนะครับผมแล้วก็ hood ที่ดูดควันชุดนี้นะครับลูกค้าซื้อมาให้ทาง Smile Kitchen เราติดตั้งให้นะครับผมตรงนี้จะพิเศษตรงที่มีเตาอบครับผมเป็นเตา oven นะครับแบบ built-in ด้วยนะครับผมสำหรับท่อ flex นะครับผมของหมู่บ้าน Villagio นะครับชุดนี้จะเป็นท่อ flex เดินออกไปใต้ฝ้านะครับผมแล้วก็เจาะออกไปด้านนอกนะครับผม มีหน้ากากกันแมลงนะครับ อยู่ด้านนอกนะครับผมซ่อนปล่อง hood นะครับผม สวิตช์นะครับ บานเป็น soft close นะครับ มาชมในส่วนของ space ด้านข้างตรงนี้จะเป็น ช่องสำหรับวางถังแก๊สนะครับผมถังแก๊สตัวนี้เป็นขนาดมาตรฐาน สิบห้า โลนะครับผมตัวนี้ทาง Smile Kitchen เราจะทำเป็นถาดติดล้อนะครับเป็นถาดพลาสวูดกันน้ำกันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับติดล้อเพื่อวางถังแก๊สนะครับแถมให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับผม ตัวนี้ง่ายดายต่อการเปลี่ยนถังแก๊สนะครับผมสไลด์ฝาออกเลยครับ บานเป็น soft close เช่นเดียวกันนะครับผม บานถังแก๊สจะพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือจะทำหน้าบานต่ำลงมาถึงเกือบถึงพื้นเลยนะครับจะเว้นระยะจากพื้นมาประมาณหนึ่งเซนนะครับเพื่อให้บานเปิดได้นะครับผม สำหรับในส่วนของ space ด้านข้างตัวนี้เราดีไซน์เป็นลิ้นชักวางขวดนะครับผมหน้า ยี่สิบ เซนนะครับเป็นลิ้นชักสองชั้นนะครับผมโครงสร้างใช้เป็นแผ่นพลาสติกทำเป็นกล่องนะครับ สองชั้นนะครับผมรางเป็นรางลูกปืนเหล็ก soft close นะครับ ในส่วนของ space นะครับตัวนี้จะเป็นบานเข้ามุมนะครับผม มือจับตัวนี้ลูกค้าออเดอร์เป็นตัว U นะครับเป็นมือจับสเตนเลสนะครับผม ตัวนี้มีชั้นนะครับเราทำเป็นชั้นเข้ามุม corner สามารถเก็บกระทะเก็บหม้อหรือของชิ้นใหญ่ได้เลยนะครับผมไม่เสียพื้นที่ใช้สอยนะครับ บานเป็น soft close นะครับ มาชมในส่วนของอ่างซิงค์ล้างจานกันนะครับผมตัวนี้เป็นอ่างสแตนเลสสองหลุมหนึ่งที่พักนะครับขนาดเมตรยี่สิบนะครับลูกค้าซื้อมาให้ทาง Smile Kitchen เราติดตั้งให้เช่นเดียวกันนะครับสังเกตที่ก๊อกน้ำนะครับจะมีก๊อกสองตัวนะครับตัวหนึ่งจะเป็นก๊อกสำหรับใช้ล้างจานทั่วไปนะครับผมส่วนอีกก๊อกหนึ่งจะเป็นก๊อกของเครื่องกรองน้ำที่อยู่ด้านใต้อ่างนะครับเป็นเครื่องกรองน้ำแบบระบบ อาร์ โอ นะครับผมต้องใช้ปลั๊กไฟด้วยนะครับใต้ตู้อ่างเราก็จะเป็นโครงพลาสติกหนาสิบห้ามิลนะครับผิวสีขาวเคลือบแข็งตัวนี้นะครับผมกันรอยนะฮะตัวนี้กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนของหน้าบานนะครับเนี่ยปิดผิวลามิเนตภายนอกเป็นลามิเนตผิวก็สีเทาออกน้ำตาลนะครับส่วนภายในของหน้าบานจะเป็นลามิเนตสีขาวเรียบเสริมความแข็งแรงให้ตัวหน้าบานตัวนี้หน้าบานเป็นพลาสติกหนาสิบแปดมิลนะครับผม ตัวนี้เราต่อนะครับต่อน้ำทิ้งน้ำดีให้ลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับมีปลั๊กไฟให้หนึ่งตัวด้วยสำหรับเข้ากับเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ นะครับผม ตัวนี้มีถังด้วยนะครับ บานเป็น soft close นะครับ มาชมในส่วนของ standard ที่ทาง Smile Kitchen เราแถมมาทางลูกค้านะครับเป็นสามลิ้นชักเล็กตัวนี้นะครับผม ลิ้นชักล่างนะครับผมจะเป็นตัวใหญ่สุดนะครับแล้วก็มีลิ้นชักกลางนะครับแล้วก็มีลิ้นชักบนนะครับเราจะแถมถาดใส่ช้อนนะครับผมเป็นพลาสติกให้ทางลูกค้าหนึ่งชุดนะครับผมแต่อันนี้ลูกค้าออเดอร์เพิ่มเติมนะครับสั่งเพิ่มนะครับผม เป็นสองชุดนะครับ มาชมในส่วนของตู้แขวนด้านบนกันนะครับผมเราจะออกแบบให้มีตัวกั้นกลางนะครับเพื่อแบ่ง space ความกว้างของตัวชั้นนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงกับตัวชั้นนะครับผมตัวนี้ช่องจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบเซนนะครับแล้วก็ชั้นเป็นชั้นปรับได้สามระดับนะครับ บานเป็น soft close นะครับ สำหรับ space บานเข้ามุมตัวนี้นะครับผมตัวนี้เราดีไซน์เป็นชั้นเข้ามุมเข้าไปด้านในให้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่เสียพื้นที่นะครับ แบ่งเป็นหนึ่งชั้นแล้วก็มีสองช่องเช่นเดียวกันนะครับชั้นเป็นชั้นปรับได้เช่นเดียวกันนะครับบาน soft close นะครับ มาชมในส่วนของ space เหนืออ่างซิงค์นะครับตัวนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าออเดอร์ให้นะครับทาง Smile Kitchen เราดีไซน์เป็นบานยกนะครับตัวนี้จะซ่อนตะแกรงคว่ำจานลูกค้าซื้อไม้ทางเราติดให้นะครับผมท้องตู้จะโล่งนะครับทำให้เวลาเราวางจานที่ไม่แห้งน้ำก็จะลงไปที่อ่างได้เลยนะครับผมตัวบานยกตัวนี้จะมีข้อศอกรับนะครับผมแล้วก็เป็น soft close นะครับ ในส่วนของหน้าบานคู่ด้านบนนะครับเราก็ดีไซน์ออกมาเป็นช่องเก็บของได้นะครับผมตัวแผ่นกั้นกลางนะครับเพื่อลดระยะความยาวของชั้นเช่นเดียวกันนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงตัวชั้นมีชั้นปรับสามระดับนะครับผมบาน soft close นะครับ สำหรับ space ที่เหลือตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นบานเดี่ยวนะครับผมมีหนึ่งชั้นแบ่งเป็นสองช่องเช่นเดียวกันนะครับมีชั้นปรับนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น space ที่เว้นไว้นะครับสำหรับตู้เย็นนะครับตู้เย็นขนาดประมาณยี่สิบคิวได้นะครับผม มาชมในส่วนของ top หินแกรนิตนะครับชุดนี้จะเป็น top หินแกรนิตสีดำเกล็ดทองครับสังเกตจะมีเกล็ดทองอย่างนี้นะครับผมเราจะใช้ช่างผู้ชำนาญงานนะครับผมอายุงานในการติดตั้งงานหินนะครับกว่า ยี่สิบ ปีนะครับผมประสบการณ์นะฮะแล้วก็มีการเจียน้ำนะครับผิวจะเงาเหมือนผิวด้านบนนะครับผมจะมีติดบัวสูงห้าเซนให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้เราจะปูกระเบื้องทับบนตัวบัวกันเปื้อนเลยนะครับผม หินชุดนี้จะใช้อยู่ที่สองแผ่นนะครับผม ขนาดแผ่นก็อยู่ประมาณสองเมตรยี่สิบนะครับฝั่งอ่างนะครับแล้วก็ฝั่งเตาก็อยู่ประมาณสองเมตรนะครับผม รอยต่อหินจะอยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้ใช้น้ำยาเชื่อมประสานหินครับต่อหินให้เรียบร้อยนะครับแน่นหนาแข็งแรงนะครับเจาะตัวเตานะครับแล้วก็เจาะตัวอ่างให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับผม สำหรับชุดนี้นะครับผมลูกค้าซื้อกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องขนาดสามสิบเซนคูณหกสิบเซนนะครับเป็นลายเหมือนกับโมเสกนะครับตัวนี้สวยมากเลยนะครับไม้ทาง Smile Kitchen เราติดตั้งให้ได้นะครับผมตัวนี้ก็ค่าปูกระเบื้องคิดแยกต่างหากนะครับทางทางทีมช่างเขาจะคิดกับลูกค้าเองนะครับผมตัวนี้ประเมินหน้างานตามจริงนะครับตัวนี้มีการปูด้านข้างด้วยนะครับติดคิ้วทองด้วยนะครับ สำหรับท่านลูกค้าท่านใดที่สนใจบริการจากทาง Smile Kitchen เรานะครับผมนอกเหนือจากชุดครัวกันน้ำกันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมผลิตณตอนนี้นะครับผมยังรับบิ้วอินในส่วนอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า Walk-in Closet ตู้วางทีวี ตู้รองเท้ากันน้ำกันปลวกหรือว่าจะเป็นโซฟาหรือว่าเตียงนอนลูกค้าก็สามารถสั่งตามขนาดหรือว่าแบบที่ลูกค้าต้องการได้นะครับสนใจทราบรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็ inbox เข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามผมโดยตรงได้เลยนะครับผมผมต้อง Smile Kitchen นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ